นะคะเราจะมาทาเราจะมา
คุณแอนนี่
ทาย้อนกลับกันเลยค่ะ แต่เราจะทาเป็นแนวตรงนะคะคืนนี้
คุณแอนนี่คะ คุณจะไปรับพี่สมจิตไหมคะเพราะอะไร
ข้างนั้นเราทาเป็นแนวขวางนะคะ
หนูจะรีบไปรับโดยไม่คิดเลยค่ะ เพราะว่าผีเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าผีนะคะ ก็คือหนูเนี่ยแหละค่ะ
อืมอุ้ยคำคำคำ
ยังไง
ทาเหมือนสีทาบ้านเลยค่ะอย่างนี้
มันไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าหนูแล้วอะค่ะ
เราน่ากลัวยังไงเราน่ากลัวกับผียังไงอะคะ เอ้ย
ก็ต้องให้พี่เขามาลองดูเองแล้วกันนะคะ
อันนี้ถือว่าหนูพูดไว้อย่างนี้แล้วกัน
เออ ค่ะ
โอเค
ยิ้มเอาเขียนบางทำไม
แต่ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาพิสูจน์
แต่แอนนี่น่ากลัว
สรุปว่าไป
ไปค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
อ่ะสิบวินาทีอ่ะเริ่มครับ
ต่อไปเลยนะคะ
เชิญครับ
เราจะทาแบบรวมๆกันเลยนะคะ
จริงๆแล้วนะผมได้ได้คุยบ้างเล็กน้อยในช่วงของสิบห้าวินาที
เราจะได้ทาอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ตั้งแต่ตอนเปิดตัวของน้องเขาก็รู้สึกว่า
ทู
ค่ะ
เห็นความอ่อนโยนหลายๆคน ทุกคนพูดได้ดีนะครับตอนนี้ก็มีเรื่องอยู่ในใจแล้วนะครับ
อืม มีอยู่ในใจนะ มันต้องมีหนึ่งคน
เลือกไปเลยครับผม
ผมชอบคนที่อ่อนโยนแล้วก็รักสัตว์ครับ
ก็เลย คุณกิ๊กค่ะ
คุณกิ๊กครับเชิญครับ ขอบคุณน้องแอนนี่มากครับผม
นะคะแอนนี่นะคะสาวตาโตผิวขาวหวานอย่างไอศครีมเลยนะคะ อยู่ทีมของพี่สมจิตใช่
ต่อไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหมคะฝากอะไรถึงพี่สมจิตหน่อยค่ะ
ป่าช้านะคะมันอาจจะไม่เหมาะกับหนูค่ะ แต่เหมาะกับพี่มากกว่างั้นเชิญพวกพี่ไปเดทกันสองคนดีกว่านะคะ
เรียบร้อยครับสี่คู่สำหรับการเดทนะครับในค่ำคืนนี้ของ
ทีนี้เราจะทาแบบรวมๆกันเลยนะคะ
The Choice ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทาทีละครึ่งเลยค่ะ
อย่าลืมนะครับเราเจอกันทุกสัปดาห์นะครับเรามาดูนะครับผมว่าศิลปินดาราที่จะเป็น
เสร็จแล้วเราก็ทาซ้ำเลยค่ะ
The Choice ของเรานั้นคือใครบ้าง
ยิ่ง
และผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่จะมา
ยิ่ง ยิ่ง
present ตัวเองเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นหรือว่ามีสไตล์อะไรที่ทำให้เขาโยกคันโยกแห่งรักหันกลับมา
ยิ่ง
เพราะลูกเล่นนี่แตกต่างกันไปตลอดทุกสัปดาห์เลยนะ
โจมตี
ต้องและที่แน่ๆ คุณอาจจะได้เจอกับศิลปินดาราที่คุณชื่นชอบ หรือได้ไปเดทกับเขา
สมัครเข้ามาเยอะ
เขาเลือกคุณได้ คุณเองก็เลือกเขาได้เหมือนกัน
ๆค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทสวัสดีค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ